ป๊าวุ้นอยากกินเอแคร์ขอแบบนิ่มๆเลยนะ
โอ้ยเอแคร์เรานิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวทำให้กิน
จริงอะ
เอาอย่างอร่อยๆเลย เดี๋ยวรอแป๊บ
โอเค อ่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับวันนี้
ตอนนี้เราทำตัวมันก่อน ตัวมันจะมีเนยเนยสดนะ
อืม
แล้วก็น้ำใส่ลงไปรวมกัน เดี๋ยวเราไปต้ม ต้มมันเดือดเสร็จเราก็เอาแป้งใส่ลงไปกวนให้มันเป็นเหนียวเป็น เป็นซาลาเปาเลย แล้วค่อยใส่ไข่
เหรอ
เข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราต้องการให้มันหอมมากๆนะ เราใช้นมก็ได้ ใช้นมจืดแทนน้ำ นะอ่านี่ป้าจะไปต้มนี่ก่อนไป เอาไฟแค่พันเดียวพอ
ต้มให้เนยละลายอย่างเดียว
ไม่ให้เดือดเลยให้เดือดเลย
ให้เดือดเลยเหรอ
ให้เดือดเลย ให้เนยละลายให้หมดแล้วเดือด จำไว้นะถ้าต้องการกลิ่นหอมๆอย่างดีเลยนะใส่นมแทน แทนน้ำไปเลยใช้ใช้แทนกันได้ แต่ของเราป้าเห็นว่ามันอร่อยแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันมากเราก็ใช้แบบนี้เลย ถ้าตำราฝรั่งก็จะใช้นม อย่าไปใช้นมหวานนะใช้นมจืด ใช้นมหวานเดี๋ยวยิ่งหวานเข้าไปใหญ่ ข้อสำคัญให้เนยมันละลายให้หมด วันนี้เราทำเอแคร์มันมีเคล็ดลับอยู่หลายอย่างเหมือนกันจะเห็นไหม วันนี้ป้าไม่พูดถึงผงฟูเลยเห็นไหม เพราะเราไม่มีผงฟูนะอันนี้มันจะดีไม่ดีอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยนะไม่มีผงฟูนะ เราต้องจำไว้เคล็ดลับมันคืออะไรบ้างเอาเดือดยัง
เดือดแล้วเนี่ย
เอาเดือดแล้วใช่ไหมเอายกออกจากเตาง่ายๆเอาแป้งใส่แป้งก็ไม่ต้องร่อนใช้ได้เลย
โอ้หอมฟอดเลย
ใส่ลงไปเพราะเวลาร่อนมันก็จมน้ำมีค่าเท่ากัน แล้วก็คนให้มันเหนียว เป็นเหมือนขนม ไข่หงส์อะไรพวกนั้นแหละ คนให้มันละลายให้หมดให้มันเหนียวหมด เดี๋ยวต้องจำไว้นะป้าจะบอกเคล็ดลับให้ อ่ะคิดดูเด้ ตอนนี้มันร่อนออกจากหม้อหรือยังมันติดหม้อไหม
โอ้ไม่ติดเลยนี่
อ่าเราคนจนกระทั่งมันไม่ติดหม้อ คือเสร็จวิธีการคนแล้วนะมันไม่ติดหม้อแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวไปเราก็ใส่หม้อตีเลย ใส่หม้อตี ทีนี้ นี่คือเคล็ดลับ เดี๋ยวเราตีแป้งเปล่าๆเนี่ยครึ่งนาทีก่อน
ครึ่งนาที
โอเคตีนะตีเกียร์ปานกลาง
เกียร์ปานกลางครึ่งนาที
เกียร์ปานกลางครึ่งนาที
โอเค
ตีแล้วนะ
ตีเลย
เดี๋ยวตี มันน้อยเห็นไหมต้องคอยยกหม้อนะ ทุกครั้งเห็นไหมเวลาทำทำหนมอ่ะป๊าป๊าจะคอยยกหม้อ เพราะอะไรมันน้อยเราทำนิดหน่อยเราเราทำกินเองไม่ได้ทำขาย ถ้าเราทำขายเราจะใช้หม้อใหญ่ๆเลย ถึงครึ่งนาทียัง
ถึงแล้ว
อ่าถึงแล้ว เราก็ใส่ไข่ได้แล้ว
อันนี้ใส่
เขาเรียกว่าค่อยๆใส่นะเราก็ใส่แต่น้อย จะแบ่งใส่สักสามสี่หนก็ได้ เอานี่ไข่ขาวมาลงไปตั้งเยอะแล้วช่างมัน ให้มันลงไป จะไข่ขาวลงหรือไข่แดงลงมีค่าเท่ากันอ่ะ เดี๋ยวเราตีจนมันเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะจำไว้ดูดีๆ ดูดีๆ ให้มันเนื้อเดียวกัน นี่มันยังมันยังเป็น
นี่เป็นเม็ดๆเนี่ย
ก้อนๆอยู่เห็นไหมมันเป็นก้อนๆอยู่เห็นไหม
เป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆ อ่ะ อันนี้มันเข้ากันแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วก็มันเข้ากันแล้วใช่ไหมเราก็ใส่ไปดิ อ่านี่นี่ไข่แดงลงไปลูกแล้ว ไม่เป็นไรนะเราใส่ไปจะไข่แดงหรือไข่ขาวลงไปมันก็เป็นไข่เหมือนกัน หรือเราจะตีไข่ก่อนก็ได้เหมือนไข่เจียวแล้วก็ค่อยหยอดลงไปก็ใช้ได้ วันนี้มันน้อยเราต้องขยันคุยนะขนมน่ะจำไว้ ถ้ามันน้อยๆต้องขยันคุย คุยก่อนดีไหม
รู้ก่อนกันเนี่ย
อ่าคุยก่อนนะ ปิด เนี่ยเอาลงไป ขอบเนี่ยไม่โดนตีเลย จำไว้พื้นฐานการทำขนม ต้องคุย พื้นฐานเลยที่ที่ทุกทุกขนมทุกอย่างต้องคุย จะไปต่อยปล่อยมันตีอย่างเดียวไม่ได้เลย เพราะว่าเขาผลิตเครื่องมาไม่ได้ให้ให้มันผสมกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็ผสมได้ที่ผสมแหละ แล้วก็ตีใหม่ เอาดูซิมันเข้ากันนี่ยัง
อืมเข้ากันแล้ว
อ่าเข้ากันแล้วใส่ไข่ที่เหลือนะ ใส่หมดแล้วนะ
ใส่เลย
หมดแล้ว ทวนให้ฟัง เคล็ดลับการทำเอแคร์มันมีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ เมื่อแป้งลงไปในน้ำนม ในในน้ำกับเนย เราเรากวนจนกระทั่งมันไม่ติดหม้อ นั่นคือหนึ่งเคล็ดลับ
อ่ะ
จำได้ไหมแล้วเราก็เทใส่ไปในหม้อ แล้วเทใส่ในหม้อ เคล็ดลับที่สองก็คือ ตีแป้งเปล่าๆไปครึ่งนาที เข้าใจยัง
เข้าใจละ
อ่ะสองขั้นตอนแล้วนะอ่ะทีนี้ดู
อ่ะ
มันเข้ากันหรือยัง
มันเข้ากันแล้วเนี่ย
เข้ากันแล้ว คุยอีกทีหนึ่ง เห็นไหมว่าสูตรเราไม่มีผงฟู เราคุยแล้วใช่ไหม
ใช่
<coughs> ขั้นตอนต่อไปคือเคล็ดลับที่สาม
อะไรอ่ะ
ตีแป้งเปล่าๆไปนี่แหละ
เหรอ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อ่าตีไป ตีนะ อย่าลืมนะตีเกียร์ปานกลางนะ พยายามจำไว้วิธีการตีขนมมันมีอยู่สามเกียร์ เกียร์ช้าเกียร์ปานกลางกับเกียร์เร็วขนมอะไรตีเร็วขนมอะไรตีปานกลางขนมอะไรตีช้าต้องจำให้ได้ อย่าไปจำว่าเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นเฉพาะเครื่องเดียว เข้าใจไหมดังนั้นเราจำเร็วสุดช้าสุด แล้วก็ปานกลาง สามระดับ
ป้าในเอแคร์นี้นี่เราแช่ตู้เย็นไหมหรือว่ากินเลย
เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับไปทีละขั้นตอน
เหรอ
เอ่อเดี๋ยวงงบอกทีละขั้นตอน
โอเค
มีอะไรบอกหมดอ่ะแต่ว่าทีละขั้นตอน
ป้าแล้วแบบช่วงนี้แบบมีคนมาขอสูตรเยอะเลย
ที่จริงป๊าเป็นคนไม่หวงสูตรเลยนะ
เหรอ
ป๊าอยู่โรงแรมป๊าสอนลูกน้องหมดเลยนะสูตรไม่เคยหวง
เหรอ
ให้ลูกน้องหมด ลูกน้องถึงรักป๊า แต่ว่าตอนนี้ป๊ามาเปิดเป็นโรงเรียนสอนถูกไหม
อ่า ใช่
เราไปให้สูตรคนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนที่เขามาเรียนเขาจะเสียใจ
อืมเราเปิดมาแบบสิบปีแล้วเนาะ
เข้าใจไหม เออเราเปิดมาตั้งสิบปีแล้วแต่ถ้ากรรมวิธีแล้วก็เคล็ดลับป๊าป๊าสอนได้ป๊าป๊าไม่หวงเข้าใจไหม
อืม ใช่
อันนี้เราน่าจะได้หนึ่งนาทีแล้วล่ะพอแล้วนะ
ไปพอเลย
อ่าปิดแล้วนะ
โอ้ป้าทำไมเนื้อมันเนียนกันขนาดนี้นี่
เอา ฝีมือฝีมือ
ฝีมือ
ทุกครั้งที่ที่เราตีเครื่องเสร็จเราต้องมาคุยมืออีกที จำได้ไหม
อืม ใช่ใช่
ไม่ว่าอะไรเราต้องคุยมือ เพราะว่าส่วนผสมบางส่วนมันโดน มันโดนตีบางส่วนมันไม่โดนตีเราก็ต้องทำให้มันเข้ากันให้ดี ตัดนี่ จะใช้หัวเป็นแฉกหรือหัวหัวกลมธรรมดาก็ได้แล้วแต่ชอบ เพราะ ยังไงเอแคร์มันก็ออกมาเป็นลูกกลมอยู่ดี
แต่ป้าใช้
เพียงแต่มันมีลายไม่มีลาย
ป้าใช้หัว
ใช้หัวมีแฉก
อ่ะ
อันนี้หัวทองเหลืองแปดแฉกหาซื้อยากหน่อยนึงแต่ป้าใช้ใช้ไอ้นี่ทำเอแคร์ด้วยบีบคุกกี้ด้วย
เหรอ
บีบลายเค้กทำเค้กแต่งงานทำอะไรอยู่ป้าใช้หัวนี่หัวเดียว
หัว
เข้าใจไหมลายลายโค้งลายเว้า
หัว หัว
เค้กแต่งงานเนี่ยป้าป้าก็ใช้หัวนี่แหละ
นะ
เออ
อืมใช้ใช้มาผ่านสงครามมา
โอ้นานนานอันนี้ผ่านสงครามมาเยอะแล้ว สมัยป้าอยู่โรงแรมป้าทำเค้กแต่งงาน
อ่ะ
บางวันสามงานนะเค้กแต่งงานน่ะสามอันนะป้าลุยคนเดียวเลย
นี่ใส่แก้วด้วยจะได้
มือจะได้ไม่ต้องจับ
อืม
ใส่ให้หมดเลยทีเดียว
อ่ะอันนี้
อ้าวดูนะดูนะ จะบีบแล้วนะ
นี่โอ้โหดูท่าจับ
เดี๋ยวบอกบอกไว้อย่างหนึ่ง เอแคร์เนี่ย สมมุติเราทำขายเราทำขายเยอะๆเราทำขายเยอะๆเราตีทีหม้อใหญ่ๆถ้ามีสิบถาดแบบนี้ ถ้ามีแบบนี้สิบถาดแล้วบีบไปหมดสิบถาดเลย
ล่ะ
ไม่ต้องบีบทีนึงแล้วก็ไปอบทีนึงนะบีบให้เสร็จไปเลยสิบถาด
ค่าเท่ากัน
เหมือนกันแล้วก็มาทยอยอบเอา
ล่ะ
ทีละสองถาดหรือถาดหนึ่งถ้าเตาถาดหนึ่งเราก็เราก็อบทีละถาดเข้าใจนะโอเคอันนี้ป้าจะบีบแล้วนะ
บีบเลย
เอาแบบนี้หมุน
ทางไหนทางไหน
เอานะ ป้าอยู่โรงแรมป้ามือมือเอแคร์เลยนะ
โอ้โหมือเอเคเลยเหรอ
ใช่ทำทุกเช้าเช้าเข้าเวรมาต้องทำเอแคร์ก่อนแล้วกระเทียมโลสองอย่าง
โอ้โห
ต้องทำให้เสร็จก่อนแปดโมงเข้าเวรเจ็ดโมง ต้องให้เสร็จก่อนแปดโมง เพราะแปดโมง shop shop ร้านร้านขนมเค้กในโรงแรมเปิดแล้ว เราต้องทำให้เสร็จ
ตั้งแต่ป๊าป๊าทำขนมมาเนี่ยป๊าป๊าชอบกินขนมอันไหนสุด
ป้าชอบกินทาร์ตผลไม้
ล่ะ
เหมือนทาร์ตไข่บ้านเราอ่ะที่คุณ ยู เอฟ ซี อ่ะ เค เอฟ ซี อ่ะ
ล่ะ
แต่ของฝรั่งเขาเขาทำมาตั้งนานแล้วนะแต่เขาไม่ได้เป็นทาร์ตไข่เปล่าๆเขามีเชอร์รี่ ใส่เข้าไปข้างในด้วยมันกินอร่อยมากเลย
ล่ะ
ใช่ เวลาป้าทำขายป้าจะแช่งให้มันขายไม่หมด
เพราะว่าป๊าจะกิน
ป้าจะได้กิน อ่ะ
นี่แล้วก็
ไปไปอบไปอบแล้ว
โอเค
โอเค
นี่
อบแล้วนะ
อบเลย
ใช้ไฟสองร้อย
ไป
บนล่าง
นี่เอาไปอบเลย โอ้ป้า บวมหน้าดูเลยดูดิดูดิก้อนก้อนโอ้โหลูกนี้มันติดกันเลยเนี่ย
เห็นไหม ไม่มีผงฟูนะครับ
โอ้โห นี่
ฝีมือล้วนๆครับ
ฝีมือล้วนๆฝีมือ
เห็นไหม ฝีมือล้วนๆมันขึ้นสีแล้ว
ขึ้นสีแล้ว
ใช่เรากลับถาดได้แล้ว
ไหนไหน
จำไว้นะเคล็ดลับการอบขนมนะ เตาทุกเตาเหมือนกันก็คือมันจะร้อนข้างใน ข้างนอกมันร้อนน้อยเราต้องกลับ ถ้าเรากลับถาดก็กลับตอนที่มันเริ่มขึ้นสี
เหรอ
เดี๋ยวอธิบายใหม่
ไหน โอเคไหนเปิดเลยเปิดเลย
กลับก่อนนะ
โอ้
เห็นไหม
นี่โอ้ป้าสุดยอดเลย
ทีนี้จะพูดให้ฟัง ป๊าเป็นเชฟคนเดียวในประเทศไทยเลย ที่บอกว่า เตาอบขนมทุกเตาดีหมด
เหรอ
ใช่เพราะมีหลักการของเราเราหลักการของเราก็คือหนึ่ง ทำอะไรก็ได้เราไม่มีการตั้งเวลาอบ สมมุติเอแคร์วันนี้ป๊าบีบลูกเท่านี้ แล้วกลับไปพรุ่งนี้คิดว่าป๊าจะบีบลูกเท่าวันนี้ไหม
ไม่
อ่ะถ้าไม่เท่ากันแล้วมันจะสุกก่อนสุกหลังไหม
ใช่
ใช่ดังนั้นถ้าเราตั้งเวลาอบเราจะทำขนมเสียตลอดเวลาเลย
เหรอ
แต่เนี่ยเอแคร์เนี่ยสุกดูยังไงรู้ไหมข้อสำคัญก็คือเดี๋ยวเราเปิดดูข้อแรกให้สีสวยก่อนสีมันสวยถูกใจเราแล้วแล้วเราก็เปิดดูแล้วเราก็เอามือเข้าไปบีบมัน
ดู เหรอ
ถ้ามันแข็งแข็งแสดงว่ามันสุกเร็ว
เหรอ
ถ้าบีบไปมันยังนิ่มยวบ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 อยู่ยาวออกมาเนาะมันยุบลงมาหมดเลย
อืม
ใช่นี่คือฝรั่งเขาสอนป๊ามาแบบนี้แล้วป๊าไม่เคยทำหนมเสียก็เพราะว่าป๊าทำแบบฝรั่งเขา
ฮะ
อ่าแบบนี้แหละเคล็ดลับมันมีอยู่แค่นี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสักวันที่แบบต้องเล่าประวัติชีวิตป๊าละ
โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ถ้าคนถ้าถ้าอยากดูนะครับรอติดตามนะครับ
ประวัติป๊ายาวมากเอาดูนะ
นะเช็คก่อนอันนี้สุกยัง
ดูก่อนมันนิ่มยังมันนิ่มไหม
อันนี้ไหม
ไม่นิ่มแล้วมันแข็งแล้วนะ
มันนี่แข็งแล้วเฮ้ยแบบนี้ใช้ได้แล้ว
แข็งแล้วสุกแล้วข้อข้อแรกคือดูว่ามันมันสีสวยก่อนนะแล้วเราก็บีบดู
แบบนี้แสดงว่า
เนี่ย มันแข็งแล้ว
ใช้ได้ ใช้ได้
เดี๋ยวทิ้งไว้มันนิ่มเอง
ทิ้งไว้มันจะนิ่ม
เดี๋ยวทิ้งไว้มันนิ่มเองอ้าวทีนี้สอนเคล็ดลับที่สอง
โอเค
เคล็ดลับที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วเยอะแยะเลยเคล็ดลับเดี๋ยวเอแคร์เย็นเอาใส่ถุงแล้วมัดไว้อย่าให้อากาศเข้า
เฮ้ย มา
ครึ่งชั่วโมงมันจะนิ่มมากเลยนี่คือเอแคร์
อืม
แต่ถ้าคนที่ทำชูครีมบีบลูกใหญ่ๆอบให้สุกแล้วสุกออกมาไม่ต้องเก็บเข้าถุงทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเปลือกมันจะแข็งเองข้างในนุ่ม
อ่ะ
อ่านี่เคล็ดลับแค่นี้เองโอเคเราจะทำไส้แล้วนะ
อันนี้ อันนี้ไส้
รู้จักไส้เอแคร์ไหม
ไส้เอแคร์
ไส้เอแคร์กับสังขยาเนี่ยมันเหมือนกัน
เหรอ
แต่สังขยามันจะใช้น้ำอ่าน้ำกะทิ
อืม
ไส้เอแคร์ก็จะใช้นม
อันนี้ใช้นม
อ่าทีนี้มันมีนมอยู่สองอย่างคือนมจืดกับนมข้นจืด
อันนี้นมจืดกับนมข้นจืด
อ่าบ้านเราเรียกนมสดใช่ไหมแล้วก็ปนกันลงไปเลยปนกันลงไปเลยอ่าแล้วทีนี้ไอ้นี่เดี๋ยวไปต้มให้มันสุกให้มันเดือดเลยนมนะให้มันเดือดเลยแล้วค่อยมาใส่ส่วนผสมที่เหลือเราจะทำให้มันกวนง่ายแล้วก็สุกเร็วเข้าใจนะโอเคนะอันนี้ใส่ลงไปรวมกัน
โอเค อันนี้น้ำตาล
น้ำตาลไข่แดงแล้วก็แป้ง
อันนี้แป้ง
อันนี้พยายามตีไข่กับน้ำตาลก่อนนะเพราะเดี๋ยวแป้งมันไปเกาะเดี๋ยวแป้งมันไปเกาะไข่แล้วมันทำให้ไข่เป็นเม็ดๆเนี่ยมันคือเคล็ดลับนะที่เราจะทำเนี่ยเนี่ยแป้งขนมเค้กใส่ได้เลย
โอ้
แล้วเรารอไว้เดี๋ยว เอาใส่กลิ่นวานิลานิดนึง
อืมกลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลานิดเดียว
อันนี้ใส่ให้มันหน่อย
สองสามหยดก็พอ อันนี้เราคน
อืม
นี่มีอะไรมั่ง
อันนี้มีไข่แดงใช่
ไข่แดงน้ำตาลแป้งสามอย่าง
ใช่
คนจนอย่าให้มันเป็นเม็ด ถ้าถ้าเป็นเม็ด ไส้เอแคร์ก็เป็นไต
เหรอ
ถ้าเกิดกวนเพื่อทำขนมเค้กไส้ขนมเค้กมันก็จะเป็นไตเราต้องคนให้มัน ให้มันเนียนเอาเสร็จแล้วเราไปต้มเอาเนื้อเอานมไปต้มนะ อย่าอย่าใช้ไฟแรงนะนะเรายังไม่ชำนาญเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้อาจารย์ป้าชำนาญแล้ว
อันนี้ใช้ไฟแรงได้
เออใช้ไฟแรงได้ ป้าสอนไปเรื่อยๆต้องคอยดูแล้วก็คอยจำ อะไรที่มันเป็นเคล็ดลับเนี่ยเราต้องจำให้แม่นสูตรขนมไม่ต้องไปจำว่าเราใช้ไข่สองฟองใช้แป้งเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องไปจำ จำแต่เพียงว่า ขั้นตอนการทำแล้วก็เคล็ดลับมันคืออะไรแค่นั้นเองเราจะทำขนมได้ดี
ส่วนสูตรขนมก็จดไว้ในกระดาษ
ใช่สูตรจดไว้ในกระดาษในสมุดแล้วเวลาเราเปิดเราทำขนมเราก็กางออกมา ใช้ไป ตามสูตรช่างไปตามสูตรคนทำขนมสิบปีไม่ใช่คนทำเขาจะทำเก่งนะเขาจะทำอร่อยนะถ้าเกิดสูตรเขาไม่ดีมันก็ไม่อร่อยคนทำขนมอ่ะพรุ่งนี้เขาจะทำขนมอร่อยได้ไหมได้ถ้าสูตรเขาดี สูตรเขาอร่อยมันก็อร่อยเข้าใจไหม เดี๋ยวแล้วเนาะ
ใช่แล้วก็ใส่
เอาใส่ไปใส่ไปในนี้
ใส่ โอ้กลิ่นหอมหอม
เวลาเวลาป้าทำสังขยาป้าก็ทำอย่างนี้
เหรอ
ป้าไม่ไปตุ๋นหรอก เดี๋ยวเรากวนๆนะมันเป็นสังขยาเอง ดูนะ อันนี้เราใช้แค่หกร้อยพอ เนี่ยเวลาเรากวนเราก็ดะเราแยง ไม้พายไปข้างหน้าแส้ไปข้างหน้าแล้วดึงหม้อกลับหลังดึง ดึงกระมังกลับหลัง เดี๋ยวดูนะมันเดือดแป๊บเดียว ใช้เวลาห้านาทีได้กินไส้เอแคร์แล้วได้กินสังขยาแล้วไม่นานเหมือนคนอื่นเขา
เราทำแป๊บเดียว
<laughs> ใช่เดือดแล้วเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเนียนไหม
โอ้เนียนมากเลยนี่เริ่มหนืดแล้วเริ่มหนืดแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เดือดยัง ให้มันเดือดก่อน
โอ้เดือดแล้วปุกปุกปุกเลย
แล้วอย่างนี้มันอยู่ได้วันหนึ่งเต็มๆเลยไม่บูดหรอก
เหรอ
ใช่ ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นนะอยู่ได้สามวัน
อืม
อ้าวสุกหรือยัง
โอ้นี่เดือดปุกปุกเลยโอ้ได้แล้วแบบนี้นี่
สุกหรือยัง อ้าวพอแล้วพอ
อันนี้แหละเนย
อันนี้นี่เนยนะนี่
เฮ้ย เทคนิค
เพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อไม่ให้แป้งเป็นเม็ด
เหรอ
ใช่ นี่ป้าจะเล่าให้ฟัง
นี่ นะ
เคล็ดลับ
อะไรอะ
ถ้าจะให้มันนิ่มตะกี้บอกแล้วใส่ถุงมัดอย่าให้อากาศเข้าครึ่งชั่วโมงจะนิ่มมากเลยอันนี้เราใส่กล่องนี่นะเราใส่ไปเลย
ใช่ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยให้มันเย็นก่อนนะไม่ใช่ใส่ไปตรงร้อนๆนะ
ใส่ไปอย่างนี้เลย
โอเค
โอ้ป๊าลองแหวกดูไหมดูได้ไหมสักชิ้นหนึ่งลองแหวกดูได้ไหมสักชิ้นหนึ่ง
ทำไมนะ แวะดูอะไร
ดูด้านในว่ามันโป่งแค่ไหน
อันนี้เนี่ย
ไหน
อันนี้นะ เอามีดตัดดีไหม เอามีดตัด
แล้วเอามีดตัดเลย ไหน
จะดูว่ามันโป่งใช่ไหม
ใช่
เป็นไง
โอ้โห
<laughs> เป็นไง ไม่ใส่ผงฟูด้วยเป็นไง
สุดยอด
<laughs>
แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไหม
ไม่ต้องเข้าตู้เย็นไว้อย่างเงี้ย
โอเค
ครึ่งชั่วโมงก็พอแต่ถ้าชั่วโมงมันจะนิ่มมากเลย
เหรอ
ใช่ เนี่ยเวลาป้าขายนะป้าจะทำตัวมันอย่างเงี้ย
เหรอแล้วก็ใส่กล่อง
วันเนี้ยทำตัวแล้วก็ใส่กล่องหรือใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้พรุ่งนี้เช้าป้าป้าก็มาทำไส้แล้วก็บีบใส่ไปขาย
เหรอ
ขายได้ทั้งวัน
อืม
ไส้ก็ไม่บูดไอ้นี่ก็นิ่ม
โอเค
เนี่ยคือเอแคร์ อ่าเราจะใส่หัวบีบนะนะ
นี่
บีบไส้มัน ดันไว้อย่าให้มันออกมาแล้วก็ไปใส่ในนี้
นี่
เดี๋ยวเอาไส้ใส่ อ่าดูนะไส้ตอนเราจะใส่เราก็คนให้มันเนียนก่อน
นี่ โอ้นี่
เอาละ ดูนะ อันนี้แทงเข้าไป แล้วก็บีบไส้ใส่
นี่
แทงไปแต่ที่จริงแล้วต้องหัวหัวเล็กกว่านี้หน่อย
เหรอ
ใช่หัวนี้มันใหญ่ไป รูมันใหญ่ไป หัวเล็กหาไม่เจอ แทงเข้าไปแล้วเราก็บีบ
นี่สวยสวย โอ้ป๊านิ่มมากเลยเนี่ย
โอเค ยิ่งอยู่นานมันยิ่งนิ่ม
เหรอ
ใช่
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อืมอร่อยมากเลย
นี่ จะสอนวิธีกินที่ถูกต้อง
เหรอ
ตอนป๊าป๊าทำงาน
อืม
ฝรั่งบอกว่าเอแคร์เนี่ยเวลากินต้องแบบนี้
นะ อ๋อ ต้องงอ
ใช้ริมฝีปากกัด
นะ
ไม่ใช่ใช้ฟันกัด มันหมายถึงว่าเอแคร์เนี่ยมันจะต้องนิ่มมาก
อืม
เข้าใจไหมสามารถกัดขาดได้ดูดูไส้เต็ม เต็มอัน นะ โอเค พอแล้ว อันนี้เราเปิดเป็นโรงเรียนสอนน่ะ เราก็เลยไม่กล้าให้สูตรคน เพราะว่าคนมาเรียนเนี่ยสิบปีที่แล้วเนี่ย มาจนถึงเดี๋ยวนี้คนเป็นพันคนนะที่มาเรียนกับเรา เขาให้เงินเรา เราก็เลยไม่กล้าให้สูตรใครไปโดยที่ว่าไม่ได้ได้ไม่ได้มาเรียน แต่จริงๆแล้วเราทำขนมอ่ะ เรารู้ในสิ่งที่ถูกแล้วก็เคล็ดลับที่ที่ป๋าสอนเนี่ย มันก็เยอะมากพอแล้ว เข้าใจไหมทุกอย่างมีเคล็ดลับหมดเลย พยายามเข้าไปทุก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 เว็บไซต์เลยว่า เราจะมีเคล็ดลับบอกว่าขนมเนี้ยขนมอันนี้มันจะมีเคล็ดลับตรงไหน พยายามเข้าไปดูให้ได้ แล้วจะบอกเลยว่าขนมเนี่ยบางอย่างมันไม่ต้องใส่ผงฟูเลย เหมือนคุกกี้บ้านเราไม่มีผงฟูเลยสักชนิดหนึ่ง มันก็ฟูได้
อืม บอกว่า
มันฟูเพราะเรารู้ว่าเราจะทำยังไง
อืมหน้าก็สวย อร่อย
อ่า อร่อยด้วย
ฟู
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนะครับ มาเรียนได้นะครับ โรงเรียน
ถ้าสนใจเนาะถ้าสนใจก็มาเรียน
ถ้าสนใจนะเดี๋ยววางที่ติดต่อไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ